สวัสดีครับ ทักทายพี่น้องทุกๆท่านครับผม กลับมาพบพ้อกันอีกคลิปหนึ่งสำหรับคลิปนี้ผมพามาเบิ่ง อ่า เป็นงาน ของแม่น้องออมสุขครับ บ่ได้ลงทุนอย่างหลาย <laughs> ครับผมพาเบิ่งงานการเพาะเลี้ยงหอยของเพิ่นนะครับสำหรับผู้ใดที่สนใจ สิเริ่ม สิเริ่มต้นการเลี้ยงหอยนะครับ พอดีแม่น้องออมสุขเพิ่นสั่งไข่หอยมาจากไอ้ ทางพัทลุงครับเป็นหอยปังครับ แต่ว่าที่พาเห็นอยู่มื้อนี้เป็นไข่ หอยเชอรี่ครับเพราะว่าหอยเชอรี่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็นิยม เลี้ยงกันหลายครับเพราะว่าก็ขายได้แล้วก็กินได้คือกันครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นหอยเชอรี่แบบบ่ต้องได้ลงทุนอิหยังครับก็คือ ย่างไปเก็บเอามาจากคลองบึงครับ นี่เป็นไข่ ที่ ผมกับแม่ออมสุขพากันไปเก็บมามื้อนี้ครับเป็นนี่เป็นไข่ที่ถือว่าเป็นไข่ยังสมบูรณ์อยู่ครับบ่ฝ่อบ่หยัง ปกติมันขึ้นมาไข่นะครับก็ มีร่องรอยของการถูกมดแดงเจาะไปก็เฮ็ดให้ไข่ฝ่อแต่ว่าเราก็เลือกเอาเฉพาะไข่ที่มันดีๆมาครับ ที่แดงๆนี่ก็เป็นไข่ที่ ยังสมบูรณ์ครับไอ้สีดำๆตัวนี้ก็คือเป็นไข่ที่มันเริ่มแก่แน่แล้วครับเดี๋ยวพอมัน ฟักแก่ขึ้นมามันก็สิตกลงไปในข้างล่างนะครับมันเป็น น้ำรองรับอยู่ข้างล่างครับ ที่เป็นการ คล้ายๆว่าเลียนแบบธรรมชาติครับนี่เป็นไข่หอยเชอรี่นะครับ ที่ในบ่อนี่ก็จะเป็นพวกแหแดงแน่ครับ ก็พอเลี้ยงไว้สำหรับเป็นอาหารหอยหรือว่า เป็นโป่งครับ เอ หนูอยู่ในนี่เป็นไข่หยังหอยหยัง
หอยโข่งใต้
อ่านี่เป็นหอยโข่งใต้ครับแม่น้องออมสุขเพิ่นเอา มาเพาะจากพัทลุงครับสิเป็น
หอยขายรังละสิบบาท
อืมครับมัน สิบ่ค่อยเห็นชัดปานใดครับเพราะว่าน้ำมันสะท้อนเนี่ยครับเป็นตัวน้อยๆนะครับ
ประมาณอาทิตย์กว่า
อ่าระยะฟักก็อยู่ประมาณออกมาเป็นอาทิตย์ น้อยๆแหละครับแต่ว่าบักหอย เพิ่นมันหน่วยใหญ่ครับ เป็นหอยหน่วยใหญ่ ผมก็พยายามซูมหาหน่วยมันเห็น <laughs> นะครับนั่น นั่นครับหน่วย ข้างๆครับ ออกมากับถือว่าหน่วยใหญ่ เป็นบักหอยปังนะครับ กะละมังนี่ก็มีคือกันครับเป็นสองกะละมังครับเอาขึ้นมาเพาะไว้
สองรุ่น
อ่าเป็นสองรุ่นเนาะซั่นครับเดี๋ยวพาเบิ่งหอยเชอรี่ ไข่สีแดงๆเมื่อกี้แหละครับไปเก็บมาจาก ธรรมชาติเราบ่ต้องได้ลงทุนหยังครับ อยู่ข้างๆนะครับอืมครับ
เลี้ยงง่ายโตไว อันนี้ประมาณยี่สิบกว่ามื้อ
อายุที่ฟักออกมาจากไข่ก็อยู่ประมาณยี่สิบมื้อครับ
ฟักจากไข่คือกัน
อืมครับอันนี้ก็คือ ไข่จากไข่ธรรมชาติกันครับแม่น้องออมสุขมัน ได้มาประมาณจักไข่เนาะ
ประมาณสามสี่พวงนี่ล่ะ
ประมาณประมาณสามสี่ไข่ครับก็อยู่ในนี่หลายอยู่ครับ เออเป็นโตฟักออกมาประมาณยี่สิบกว่ามื้อซั่นครับ นี่ครับ
ให้ให้หัวให้หัวอาหารปลาดุกรุ่นกลางอาทิตย์ละเทื่อ
อืมหัวอาหาร ที่เขากินก็คือหัวอาหารปลาดุกรุ่นกลางครับ
แล้วก็ พวกแหนพวกจอก
อืมครับเลียนแบบให้เขากินตามธรรมชาติน้ำพวก จอกพวกแหนนะครับที่เขามากิน
เลี้ยงง่ายโตไว ไม่ต้องลงทุนเยอะ
อันที่เห็นอยู่นี่เป็นหอยจูบเลยเนาะ
เนี่ย
นี่ครับมีผสมผสานกับหอยจูบนะครับหรือว่าหอยขม ครับ นี่ก็เป็นบ่ออีกบ่อเตรียมดินครับ ครับ ครับมาจากเลี้ยง ให้บ่อซีเมนต์ครับ อยู่ประมาณนี้
บ่แค่ต้นกล้วยเรียบร้อยแล้ว
ครับเขาก็แช่ บ่อซีเมนต์ก็คือแช่ ตัดต้นกล้วยมาแช่ประมาณอาทิตย์กว่าๆครับเพื่อฆ่าพวกสารพวกปูนพวกหยังนะครับ ปรับสมดุลกัน เดี๋ยวผมสิ พาย่างออกไปเบิ่ง บ่อข้างนอกจักคราวหนึ่งครับ เดี๋ยวหมู่หมู่นั้นมันสิโตใหญ่แน่ครับเป็นหอยเชอรี่กันครับ
มันพอแล้วที่เอามาเมื่อเช้า
ครับ ครับวันนี้ครับผมพาย่างออกมา กระท่อมน้อยนะครับที่อยู่หน้า ติดกันกะ ถ้าผู้ใดติดตาม เบิ่งคลิปผมดูๆก็สิคุ้นตาดีครับเป็นโรงสีน้อยแล้วก็ กระท่อมน้อยครับทางบนก็สิเป็นคอกหมูนะครับบัดนี้ ผมเฮ็ด อันนี้เพิ่มขึ้นมาให้แม่น้องออมสุขเพิ่งสิแล้ว สองมื้อนะครับเป็นบ่อ ผ้ายางนะครับ ครับเป็น เฮ็ดขึ้นมาอยู่สองบ่อครับ อันนี้ขนาดประมาณความกว้างกับ ความกว้างอยู่ประมาณเมตรแปดสิบกับเกือบสองเมตรครับตัวนี้ คือผมขุดหลุมลงไปเลย อันนี้ จุดประสงค์กับความต้องการของแม่ออมสุขก็คืออยากสิเลี้ยงแหนแดงครับว่าสิเอาแหนแดงไว้ ตัวนี้ก็สิเป็น เป็นหอยปะหอยเชอรี่ครับตัวนี้เป็นหอยเชอรี่ อันนี้ก็เลี้ยง ลองเลี้ยงออกเบิ่งจากนั่นแหละครับเริ่มต้นจากไข่กันครับอันนี้ก็เป็นตัวใหญ่แล้วครับอยู่พุ่น อ่าครับ ก็อาหารเขาก็ จั่งแม่น้องออมสุขบอกนะครับก็คือมีจอกแล้วก็พวกแหนแดงหรือว่าอาหารปลาดุก ครับก็ เอามากินนะครับ ก็เบิ่ง อีกต้นหนึ่งก็คือบ้านอีสานบ้านเราเอิ้นต้นผงชูรสว่าซั่นครับ นะครับมันสิมากินนี่ครับก็ นี่ห้อยร่องรอยเขากินครับผมซูมให้เบิ่ง ดูจั่งซี้แหละครับ มากิน อันนี้ก็ตามก็เลียนแบบตามธรรมชาตินะครับอันนี้เป็นจอกหูหนูนะครับ หน่วยใหญ่เติบแล้วได้ครับหน่วยใหญ่ ถือว่าใหญ่คักแล้วครับ นี่ครับรอยรอยมันสิสะท้อนแสงนะครับมันสิสะท้อนกันกับผ้าข้างบนเพราะว่า คันบ่กั้นให้ ก็สิถูกแดดจนเกินไปครับ นี่ครับเป็นการ ลองเลี้ยงเบิ่งครับ เป็นการ คือว่าแทบบ่ได้ลงทุนอิหยังครับบักหอยเราหอยปัง หากท่านใดสนใจก็ลอง เลี้ยงเบิ่งนะครับก็เราหาไข่ได้ตามธรรมชาติโดยบ่ต้องซื้อเพิ่นครับ นี่ครับ เลี้ยงง่ายๆครับเป็น งานง่ายๆบ่ต้องดูแลหลายครับ ก็กินตามแบบธรรมชาติเรา ครับ กระชังคันสิเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับเป็น ตีกรอบขึ้นมาจั่งซี้ครับแบบที่ผมเฮ็ดนี่ล่ะ คล้ายๆกันนี่ล่ะครับ ตีกรอบขึ้นมาง่ายๆ เราสามารถเฮ็ดได้กันทุกคนครับ ซื้อผ้ายางดำมาก็เมตรหนึ่งก็ เมตรละสี่สิบบาทแล้วครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาอยู่ประมาณห้าเมตรครับยกขอบยกหยังขึ้น สูงก็ประมาณห้าสิบครับก็กันมาค่อยกันหยังออก ตัวตัวนั้นผมสิยกขึ้นสูงแน่ครับเดี๋ยว โอกาสต่อไปคันนั้นผมสิขุดลงไปแบบเดียวกันนี่ครับ สิดูแลง่ายกว่าครับแล้วก็ เฮ็ดให้ผ้ายางบ่ขาดพร้อมครับตัวนั้นตัวนั้นคือเป็นตัวแรกครับที่ลองเบิ่งวันนี้พอลองตัวนั้นเบิ่งแล้วก็เอ้มาลองตัวนี้ พอเฮ็ดตัวนี้แล้วแล้วเปรียบเทียบใส่กันสู้ตัวนี้บ่ได้ครับเอาคือขุดเป็นเป็นร่องครับ เป็นร่องลงไป ก็สิง่ายกว่าครับกับการดูแลอันนั้น ดูมันจะเทอะทะจนเกินไป ครับนี่ทุกอย่างก็ต้องมีการเรียนรู้นะครับ หอยก็ เริ่มใหญ่เริ่มหยังเข้าไปแล้วครับ นี่เป็นบักหอยที่เลี้ยงแต่ก่อนครับตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยที่แม่ น้องออมสุขเคยเอาไข่มาครับนี่ครับ เป็นไงครับ คนสนใจหันมา นี่สนใจเลี้ยงหลายนะครับช่วงนี้เป็น เป็นอาชีพที่กำลังฮิตเลยครับบ่ได้ลงทุนอย่างไร ที่ได้ เนี่ยครับตั้งบักหอยจูบแน่หอยปังแน่ครับหอยปังมันเขาก็หายากแน่แล้วไข่เสียวขาวหอยเชอรี่นี่ก็ ยังหลายอยู่ครับหาเก็บตามธรรมชาติได้บ่ต้องลงทุนอันนี้ก็เป็นหอยเชอรี่นะครับ ครับ เนี่ยอันนี้ก็คือกันครับแหนแดงแน่หรือว่า ดอกหูหนูหรือว่าอีหยังเนี่ยเราบ่ได้ บ่ได้ลงทุนเลยครับเก็บตามจากแอ่งน้ำธรรมชาติครับสำหรับผู้ใดเพิ่นบ่มีก็ ต้องสั่งซื้อเอานะครับก็ ตามแบบว่าแหนแดงก็กิโลนึงก็ กิโลสามห้าหรือว่าสามโลร้อยอยู่ประมาณนั้นครับแต่ว่าเรา ก็พยายาม ลดต้นทุนเราก็คือหา ตามธรรมชาติไข่นี่ก็หาเก็บตามธรรมชาติครับยังพอมีอยู่ครับไข่ไอ้ของหอยเชอรี่ครับ อันนี้ก็เป็นคลิป สั้นๆครับก็เฮ็ด <laughs> ลงไว้ถ่ายเบิ่งไว้ให้สำหรับแม่ออมสุขเพิ่น อยากเลี้ยงนะครับผมก็ถ่ายทำลงไว้สำหรับท่านใดสนใจครับก็ลองเบิ่งคือกันครับก็ศึกษาเรียนรู้ไปนำกันครับเรื่อยๆครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เราบ่ต้องได้ลงทุนอย่างหลายครับ ก็ถือว่าเฮ็ดได้กันกันทุกทุกคนนะครับสำหรับเศรษฐกิจยุคโควิดแบบนี้ครับ ในแต่ก็ต้อง ขอบพระคุณทุกท่านครับสำหรับการติดตามสำหรับการเบิ่งแยงครับ ผมก็ เวลามีอิหยัง ดีๆก็สิอัปเดตความเคลื่อนไหวให้เบิ่งครับ อันนี้ก็ เลี้ยงอยู่ในนาครับเอามาเลี้ยงอยู่ในนาพื้นที่นี่แหละครับ มันก็เป็นร่องเก่าผมเคยเฮ็ดขึ้นมาให้ เป็ดเล่นน้ำเป็ดหยังนะครับแล้วก็มาปรับเปลี่ยนยุคไปพอเป็ดหมดแล้วก็ แม่น้องออมสุขก็เลยบอกว่าขอเป็นพื้นที่เลี้ยงหอยกับ เลี้ยงไอ้แหนแดงได้บ่ว่าซั่นผมก็เลยจัดการ มาเฮ็ดให้เพิ่นครับเฮ็ดอยู่ประมาณ <laughs> สองสามมื้อครับเพราะว่า เวลาผมก็ เทิงเฮ็ดแหน่เทิงไปเข้าเวรแหน่ครับพอดีก็เป็น อันนั้นอาชีพเป็นผมตำแหน่ง <laughs> หน้าที่การงานนี่นี่ก็เป็นอยู่ เป็นรปภของธกสสาขาพุทธิสงฆ์บ้านเรานี่แหละครับ อันนี้ก็ ว่างจากนั้นก็เฮ็ดเวียกเจ้าของแหน่ครับก็พอได้อยู่บ้านครับก็ถือว่าในยุคนี้ก็เป็นยุคที่ต้องช่วยเหลือเจ้าของครับก็เป็น ยุคของโควิดเราก็ต้อง เสริมสร้างงานเสริมสร้างอิหยังเจ้าของให้มันขึ้นไปครับ ก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นไปนะครับกับอาชีพการงานของเจ้าของครับ ก็พอได้ อยู่ในถิ่นฐานบ้านเกิดครับก็ถึงว่าสิบ่ร่ำรวยแต่ว่าก็ พอได้สร้างพอได้แปลงไปหน้าครับ จั่งใดได้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านครับทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการเบิ่งแยงครับเดี๋ยวจะอัปเดตความเคลื่อนไหวในการเลี้ยงหอยให้เบิ่งเรื่อยๆครับสำหรับในนี้ก็เป็น หอยเชอรี่กับหอยจูบอย่างหลายครับอยู่ในนี้เก็บขึ้นมา ลาบกินหลายเทื่อแล้วบางเทื่อก็เอาไปขายเพิ่นครับเพิ่นสั่งมาครับนี่ก็เป็นอาชีพหนึ่งอีกหนึ่งทางเลือกครับอ่าครับสำหรับคลิปนี้คงจบลงไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพบพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ